ประกาศค่ะซันซิลออกสูตรใหม่ Moringa Oil Hair Super Serum มาสะบัดผมสวยเตรียมต้อนรับนายกคนใหม่ กับซันซิลมอริงก้าออยล์ที่เขาว่าเป็นที่สุดของอาหารผมมีทั้งหมดถึงห้าสูตรมาตอบปัญหาเส้นผมอ่ะวันนี้หมองเมาว่าครบแล้วสูตรไหนน่าสนใจเหมาะกับใครเดี๋ยวดูเต็มในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK น่ารักทุกคนนะคะ อยากจะแบบยีกตัวเองไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้ทำไมหม่องเพิ่งจะมารู้จักซันซิลสูตรใหม่ของเขา ส่วนผสมหลักเนี่ยมาจากธรรมชาติกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย active หลักเนี่ยเขาใช้ตัว moringa oil หรือว่าที่เรียกว่าน้ำมันมะรุมอะค่ะ มาช่วยเพิ่มความเงางามให้เส้นผม มาฟื้นฟูผมแห้งเสีย คือเป็นตัวที่มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้เส้นผม คือจะเรียกว่าเป็น super hair food เลยก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้เปิดด้วยตัววิจัยของ moringa oil เลยค่ะ จริงๆเขามีสารประกอบพวกไฟโตสเตอรอลอย่าง beta sterol ergosterol campesterol หลายตัวเลยนะคะมาช่วยยับยั้งการทำงานของตัว ดี เอช ที ดี เอช ที เนี่ยเป็นตัวฮอร์โมนที่ไปเร่งผมร่วงนะคะ งานวิจัยเนี้ยชี้ให้เห็นว่าตัวไฟโตสเตอรอลที่อยู่ใน moringa oil เนี่ยค่ะสามารถเพิ่มการเจริญเติบโตของเส้นผมแล้วก็ช่วยบำรุงให้เส้นผมแข็งแรงได้ด้วยนะสูตรนี้เขามาทำงานคู่กับน้ำมันมะพร้าวหวังว่าคุณคุณรู้อยู่ละว่าเขาทำให้ผมเงางามทำให้ผมมีน้ำหนักมากขึ้น ซีรีส์เนี้ยเป็น Natural Bioactive Sunsilk ปรับสูตรใหม่เป็นคุณเขาเคลมว่าเป็นสูตรที่ดีที่สุดของ Sunsilk เลย อันนี้ออกมาทั้งหมดห้าสูตรขนาดนั้นเลยไหมเดี๋ยวหมองพาเช็คพร้อมกันทีละสูตรครบจบในคลิปนี้เลย แต่เนื่องจากว่าตัว Active หรือว่า Base ที่ใช้ในแชมพูเนี่ยเขามีสารประเภทเดียวกันนะคะก็คือตัวชำระล้างเนี่ยใช้เป็นตัวโซเดียมลอเรตซัลเฟตนะอันนี้ก็จะอ่อนโยนกว่าพวก เอส แอล เอส แล้วก็ plus มาด้วยตัว cocamidopropyl betaine นะคะอันนี้ก็เป็น surfactant ที่สามารถทำความสะอาดได้ดีแต่มีความอ่อนโยนแล้วก็ทำให้เกิดฟองแบบฟินๆเวลาที่เราสระนะ
มาที่สูตรแรกนะคะ เป็นน้องม่วงนะชื่อยาวหน่อยนะคุณ Sunsilk Natural Bioactive Miracle Moringa Oil Bergamot and Butterfly Pea Anti Hair Fall Shampoo นะคะ
ชื่อก็บอกว่า anti hair fall นะก็คือลดผมร่วงช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของเส้นผม เดี๋ยวหมองชวนเช็คสารเสริมฤทธิ์สองตัวที่น่าสนใจของเขา ก็จะมีตัว Clitoria หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า butterfly pea อะค่ะ อันนี้อยู่หน้าขวดเขาเลยนะ ที่เรารู้จักกันว่าก็คือสารสกัดจากดอกอัญชันนั่นแหละเห็นไหมว่าม่วงมาเลย มาช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของเส้นผม แล้วก็อีก active หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว bergamot oil นะคะ ก็คือน้ำมันมะกรูดนั่นแหละ นอกจากช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของเส้นผมแล้วเขาเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระด้วยนะบ้านเราไม่มีต้านอนุมูลอิสระไม่ได้นะมลภาวะเยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ด้วย ดูที่สุดจะเห็นว่าเขาใส่เมนทอลมาช่วยเพิ่มความเย็นนะ เวลาที่สระก็จะฟินหน่อยนะสูตรนี้ ตัวเนื้อแชมพูจะออกแนวแบบสีม่วงตามขวดเลยคุณเป็นม่วงใสนะคะ กลิ่นหอมค่ะหมองว่าสูตรนี้ฟองกำลังโอเคไม่มากไม่น้อยไปค่ะ เวลาสระก็ฟินอยู่ อย่างที่หมองบอกว่าลายเนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมดห้าสูตรได้หมองวางเรียงให้เห็นเลยนะ วันนี้เหมามาหมดจริง ค่ะไปต่อสูตรที่สองคุณ
จะเป็นตัวสีส้มนะคะ เขาชื่อว่า Sunsilk Natural Bioactive Miracle Moringa Oil Damage Repair Shampoo นะ
เป็นตัวที่ช่วยให้ผมแห้งเสียกลับมามีสุขภาพดี ส่วนผสมหลักเนี่ยจะเป็นตัว Avocado Fruit Extract ของคุณ อะโวคาโดเนี่ยกินก็มีประโยชน์ ถ้าใช้กับผมเนี่ยก็มีสารหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์กับเส้นผมเช่นกัน มาช่วยให้ผมนุ่มลื่นลดปัญหาผมแห้งเสีย เพราะหมองอะถ่ายงานทุกวันเป็นคนที่ไดผมบ่อย แถมคนที่มีปัญหาหนังศีรษะลอกเนี่ยเขาก็ช่วยได้ด้วย ถ้าดูที่ขวดเนี่ยจะเห็นว่าเขาใส่ ตัว active ชัดเจนเลยว่าเขา plus มากับตัว Honey Extract เป็นตัวน้ำผึ้งนะคะ มาช่วยฟื้นฟูเส้นผม มีตัว trehalose แล้วก็ gluconolactone อันนี้มาเป็นตัวให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผม ลดการระเหยของน้ำออกจากเส้นผม เพราะฉะนั้นผมก็จะดูมีความแบบชุ่มชื้นไม่แห้งเสียดูสุขภาพดี ตัวเนื้อออกแนวเป็นสีขาวมุกกับคุณคุณกลิ่นหอมนะคะหมองใช้คือโอเคเลยคุณคุณฟองเยอะฟิน
ต่อไปเป็นสูตรที่สามคุณเขาชื่อว่า Sunsilk Natural Bioactive Miracle Moringa Oil Rose and Peach Smooth and Shine Shampoo นะคะ
สีก็คือแบบ Rose and Peach มาเลยเนาะ เป็นตัวที่มาช่วยให้ผมดูเงางามเรียบเนียนสุขภาพดีอะค่ะ มีตัว Peach Oil หรือว่าตัวน้ำมันเมล็ดลูกพีชเนี่ยค่ะ ซึ่งเขาจะมีพวกวิตามิน A วิตามิน E เยอะใช่ไหม ก็เป็นตัวที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดผมแห้งเสียมาเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม ตัว Rosa Damascena Flower Extract ก็คือเป็นกุหลาบที่เป็นสายพันธุ์เฉพาะของเขาเนี่ยนะคะ มาช่วยเสริมฤทธิ์เพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับเส้นผมอีกแรงหนึ่ง เนื้อตามสีขวดเลยคุณคือเนื้อสีชมพูใสนะคะ กลิ่นหอมหมองค่อนข้างชอบกลิ่นเขาเลยค่ะ แล้วก็ให้ฟองดีนะคะ เวลาสระก็ล้างออกง่ายค่ะ
ต่อไปเป็นสูตรที่สี่คุณคุณอันนี้สีเขียวมาเลยนะคะ ก็คือ Sunsilk Natural Bioactive Miracle Moringa Oil Long Hair Shampoo นะ
สูตรนี้เอามาเป็นตัวช่วยสำหรับสาวๆที่อยากจะมีผมยาวดกดำสวย เขาใช้ hydrolyzed soy protein ก็คือเอา soy protein เนี่ยนะไปผ่านการ hydrolyze ก็คือทำให้มีอนุภาคที่เล็ก เพื่อจะได้ซึมเข้าบำรุงเส้นผมได้ดี ตัว hydrolyzed soy protein เนี่ยคุณเขาจะมาจับกับเคราตินที่เส้นผมได้ดี ก็จะทำหน้าที่เคลือบในการป้องกันการสูญเสียน้ำให้กับเส้นผมอีกทีหนึ่ง ตัว oatmeal extract นะคะเขาจะมีสารที่ชื่อว่าโอเมก้าหกเยอะ เพราะฉะนั้นจะมาซ่อมแซมความเสียหายต่างๆ เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผม ตัวเนื้อจะเป็นออกแนวสีขาวขุ่นนะคะกลิ่นหอมหวานๆหน่อยนะมองว่าอันนี้ฟองเยอะนะคะ แต่ว่าล้างง่ายอยู่
สุดท้ายเป็นสูตรสีน้ำตาลนะคะ ก็คือ Sunsilk Natural Bioactive Miracle Moringa Oil Anti Dandruff Shampoo นะ
ชื่อก็บอกว่า anti dandruff นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวที่มาช่วยลดรังแค เขาจะมีสารสกัดจาก tea tree leaf oil เป็นตัวมาช่วยลดรังแคบนหนังศีรษะ ปกติเราเจอในสกินแคร์เนาะไม่ค่อยที่จะมาเจอในแบบผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมสักเท่าไหร่ มีเปปเปอร์มินต์อีกตัวหนึ่งนะคะ มาเพิ่มการเจริญเติบโตของเส้นผมทำให้ผมดูหนาดูมี volume ขึ้น มี sunflower seed oil นะคะ ที่มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นความเงางามให้กับเส้นผม ที่สำคัญคือแชมพูขจัดรังแคเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ กับสารที่ชื่อว่า piroctone olamine เนี่ยค่ะเขาเป็นตัวมายับยั้งเชื้อ พี โอ วี นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดรังแคบนหนังศีรษะเรา ตัวเนื้อแชมพูออกแนวสีขาวขุ่นปนเขียวอ่อนนะคะ กลิ่นหอมมันคุณฟองละเอียดดีค่ะนี่หมองชอบนะ แล้วก็ล้างออกง่าย ทั้งหมดทั้งมวลห้าสูตรเนี่ยไม่มีพาราเบนนะ ใครกังวลใจกับสารกลุ่มนี้ก็คือใช้ได้ packaging ของทุกสูตรเป็นแบบหัวปั๊ม ซึ่งแบบปั๊มเราใช้งานง่ายคุณคุณหัวปั๊มเขาไม่แข็งนะคะหมองว่ากดง่ายสะดวกดี ช่วงนี้หมองเองนะไม่ได้มีปัญหาผมร่วงไม่ได้มีปัญหารังแค ก็เลยจะเลือกใช้เป็นสูตร Honey Avocado สีส้มเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่มาช่วยฟื้นฟูผมแห้งเสีย เพราะอย่างที่บอกว่าหมองเป็นคนที่ถ่ายงานทุกวัน เพราะฉะนั้นผมหมองหมองไดทุกวันหมองทำผมทุกวันหมองว่าโอเคนะผมแห้งน้อยลงผมดูมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ ปกติหลังสระแห้งแล้วถ้าเราไม่ไดมันจะชี้ใช่ปะแต่อันนี้หมองว่าโอเคค่ะลดปัญหาชี้ฟูได้เยอะ แล้วตัวหมองคือใช้คู่กับครีมนวดของเขาใช่ไหมหมองว่าเขาทำให้ผมดูมีน้ำหนักแล้วก็ดูเงางามขึ้นนะแล้วก็แต่ละสูตรแต่ละสีเนี่ยเขาจะมีครีมนวดที่เป็นสูตรเฉพาะของเขามาด้วยคุณเวลาซื้อแนะนำให้ซื้อเป็นเซตนะแชมพูทั้งห้าสูตรขนาด สาม ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเท่ากันคุณราคาก็เท่ากันค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคุณคุณที่สนใจก็ไปตามได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ทาง Tops Online ก็มีที่เว็บไซต์ของ Sunsilk Thailand เองก็มีนะคะหรือว่าใครอยากไปช็อปก็ที่ท็อปที่วสันต์หรือว่าที่บูธก็มีเช่นกันคุณคุณมีปัญหาผมเรื่องอะไรเลือกใช้ให้เหมาะสมนะแล้วถ้าใครชอบสูตรไหนอยู่อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันเผื่อเพื่อนจะได้ลองใช้ตามและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังมันก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูยังมองไปแล้ว